อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะทุกคนวันนี้ตุ๊กตาก็จะมาทำ reaction อ่าเพลงใหม่ไม่ใช่สิ reaction teaser เอ็ม วี teaser เพลงใหม่ของน้องคยอมนะคะ ชื่อเพลงว่า I Want You Around นะคะ และเพลงนี้นะคะน้องคยอมก็ได้ feat กับ ศิลปินในค่ายนะคะ ชื่อว่า DeVita นะคะ DeVita เป็นเห็นบอกว่าเป็นมักเน่ใน OMG นะคะทุกคน ก็ตุ๊กตาตื่นเต้นกับอัลบั้มครั้งนี้ของน้องคยอมมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอ่อคน produce ก็แบบ ชื่อแบบเออแบบผลงานเขาเขาแบบผลงานเขาแบบทุกคนรู้ไหม พี่เกรอ่ะเออ คุณชาชามาโลอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนผลงานเขาแบบเป็นที่ประจักษ์อ่ะ แล้วคือบ้านเนี้ยเขามา produce ให้น้องคยอมอ่ะตุ๊กตาแบบ คือแบบอุ้ยพูดเราจะร้องไห้ คือตุ๊กตาตื่นเต้นกับคำกับกับบั้มนี้น้องมาก แล้วดูรายชื่อเพลงอ่าคนที่มา feat คน produce คือแบบทุกคนบั้มนี้มันจะไม่ปังได้ยังไงอ่ะใช่ปะ เราคือเขาบอกว่าจะปล่อย ตุ๊กตาไม่รู้ว่าเพลงไหนเป็น title อะแต่ว่าเนี่ยเป็น teaser ออกมาคือ teaser เพลงที่อ่าร้อง feat กับน้อง DeVita ชื่อ I Want You Around อะคือเขาปล่อย teaser เอ็ม วี เพลงนี้มาตอนไม่รู้ว่าเพลงนี้หรือเปล่าที่เป็นอ่า title ในอัลบั้มหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ คือแบบ OMG คือเขาแบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เขาปล่อยอะไรออกมาคือแบบเหมือนแบบอยากปล่อยอะไรก็ปล่อยอะคือแบบให้เราลุ้นตลอดเวลา คือตุ๊กตาลุ้นมากตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เปิดตัวน้องคยอม มาจนถึงวันที่จะปล่อยอัลบั้มอะทุกคน คือแบบไม่เดาเดาอะไรไม่ได้เลยอะจริง ๆ คือแบบ เออ ทุกคนรู้เข้าใจปะแบบเขาไม่ได้ปล่อยมาแบบเขาก็เขาก็เป็นค่ายที่ไม่ใช่แบบเป็นค่ายที่ดูแลไอดอลแบบเหมือนแบบ เออ เหมือนที่เราเคยคุ้นเคยกันเนาะเขาเป็นแบบเออศิลปินเป็นศิลปินที่ไม่ใช่ไอดอลอะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กันหลังดู teaser ดีกว่านะทุกคนเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสีย <laughs> ตื่นเต้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนไปเลยค่ะ let's go
โอเค หนึ่งสองสาม
น้องคยอมแบบ สันกาวสันจมูกคือแบบ ที่สุด ทำไมมันหล่อเท่ขนาดนี้อ่ะ I want you around แค่นี้หรอ เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ โอ้ยหล่ออ่ะ โอเค <laughs> ตอนเย็นน่ะได้ถ่าย reaction teaser เพลงน้องคยอมไปแล้วเนาะเป็น teaser ตัวที่หนึ่งนะคะตุ๊กตาก็คิดว่าเออปล่อยมาแค่นี้แต่ไม่จ้ะตอนนี้สี่ทุ่มออมตีก็ปล่อยออกมาอีกเป็น teaser ตัวที่สอง ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าเออตุ๊กตาก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยตัดเอามารวมกันเลยดีกว่าก็เลยมาตั้งกล้องถ่าย react teaser ตัวที่สองแล้วก็จะเอาไปใส่รวมกันเลยทุกคนนี่คือแบบมาแบบรีบมากไอไฟก็ไม่ได้จัดมืดๆหน่อยนะทุกคนนะไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปเลยฮะ let's go
หนึ่งสองสาม
ทุกคนน้องขยอมหล่อมาก โอ้ หล่อมากเลยอ่ะ ว่าไปแล้ว ว้าย ว้ายทุกคน อุ้ยโอเคดูจบไปแล้วนะคะทุกคนก็ใน teaser ที่ปล่อยมาก็ไม่มีอะไรมากเราก็แบบไม่มีแบบไม่มีเพลงมาใบ้ให้เราด้วยนะ เอ่อ พรุ่งนี้เนาะเพลงน้องคยอมก็จะปล่อยนะคะตอนหกโมงเกาหลีสี่โมงประเทศไทยนะคะก็ เขาก็แบบรอให้ให้เราแบบเออรอรอฟังพรุ่งนี้เลยว่าจะเป็นยังไงวันนี้ก็ปล่อยมาให้ดูแค่นี้ซึ่งมีแต่น้องคยอมคนเดียวแล้วก็มีแบบดนตรีเหมือนเป็น intro เออแล้วก็ น้องคยอมอะดูดูอย่างที่ตุ๊กตาเคยพูดไปในแบบคลิปที่ทำ react เอ่อ คลิปที่เปิดตัวน้องคยอมมาที่เต้นอะตุ๊กตารู้สึกว่าแบบน้องมาอยู่ออมจีอะน้องดูโตเป็นหนุ่มมากจริงๆอะทุกคน อืม แล้วใน teaser ที่ปล่อยมาน้องคยอมหล่อมากหล่อมากแบบหล่อมากทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนไว้มาเจอกันวันที่ ปล่อยเพลงเลยของน้องคยอมก็เป็นพรุ่งนี้เนาะ ตุ๊กตาก็จะมาหวีดกับทุกคนนะคะแล้วก็รอวันที่แบบได้บ้างเราก็จะมาแกะกับทุกคนอีกนะคะโอเคค่ะตุ๊กตาก็ขอตัวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่รู้แบบทั้งสองคลิปเลยอะถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วแล้วก็มาดูคลิปนี้คือตุ๊กตาพูดไม่รู้เรื่องจริงๆนะ <laughs> แล้วก็แบบไม่อยากจะไปถ่ายใหม่ไม่อยากตัดไม่อยากอะไรแบบอยากพูดเพราะว่าถ้าพูดอ่ารอบที่สองอะมันจะไม่เหมือนเดิมไง <laughs> รู้สึกตื่นเต้นอะเหมือนแบบ เหมือนแบบพอเหมือนเหมือนไม่ได้คุยกับใครเรื่องนี้มานานแล้วพอแบบมีคนได้คุยอะไรอย่างเงี้ยพอได้คุยเหมือนแบบเออทุกคนทุกคนเห็นใจกันด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าเกิดคลิปนี้นะคะตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าทำตรงไหนไม่ถูกใจใครตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนหรือว่าแบบใครอยากมาคุยเล่นมาหวีดอะไรก็มาคุยกันเลยนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย